สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับรินอีกแล้วค่ะที่ AMG Auto เมงจ่ายค่ะ วันนี้นะคะรินมากับรถคันใหม่ด้านหลังนี้เลยค่ะ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตารถคันนี้กันมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่ง AMG Auto ของเราเนี่ยก็เคยนำเข้ากันมาเรื่อยๆ อยู่พักหนึ่งเสร็จแล้วก็หายไปพักหนึ่งแล้ววันนี้ค่ะ เขาก็ได้กลับมาอีกแล้วค่ะ ตัวนี้เลยค่ะตัว Mustang 2.3 EcoBoost High Performance นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถนำเข้าพิเศษเลยนะคะ เพื่อลูกค้าของเราเนี่ยตัวนี้นะคะจะบอกว่าสั่งมาแบบออปชันตามใจลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่าเป็นออปชันต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าออปชันคันนี้มีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะแรงม้าจะอยู่ที่ 330 แรงม้าค่ะ ตัวนี้เป็นตัว 6 Speed Manual นะคะ Fuel Capacity ของตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 59 ลิตรค่ะ คันนี้เนี่ยจะบอกว่า ไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้ AMG Auto ของเราเนี่ยก็ยังเปิดรับจองอยู่นะคะ สามารถเข้ามาดูกันได้ค่ะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ 3,750,000 บาทค่ะ จะบอกว่าเป็นราคาที่ดีมากนะคะ ตัวนี้นะคะไฟด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัว LED headlight ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จะเป็น Automatic Leveling นะคะ สวยมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นไฟแบบใหม่นะคะ ไฟด้านหน้านะคะจะเป็น Tri Bar เป็น Daytime Running Light นะคะ DTRL นะคะ และด้านล่างค่ะก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะที่เป็น LED Tail Lamp ไหนๆเราก็มาอยู่ด้านหน้ากันแล้วนะคะ ตอนนี้รินอยากให้ดูตรงนี้ค่ะว่ารุ่นใหม่นี้นะคะ ตัวโลโก้จะไม่ได้อยู่ตรงกลางแล้วนะคะ จะมาอยู่ด้านข้างนะคะ ชิดเข้ามาทางซ้ายนะคะ เพิ่มความโมเดิร์น เพิ่มความ luxury และเก๋ไก๋มากขึ้นกับรถคันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีตัว Magnetic Bonnet Stripes นะคะ คือตัวนี้นั่นเองค่ะ เพิ่มความสปอร์ตและหรูหราให้กับรถคันนี้ค่ะ และกระจกข้างนะคะก็จะเป็นตัว Magnetic Mirror Caps นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีนะคะเป็นสีที่จะตัดกับตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีออกเทาแล้วก็เป็นประกายนั่นเองค่ะ ไฟส่องพื้นนะคะที่เป็นกิมมิคเล็กๆนะคะของ Mustang ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นรูปโลโก้ของเขานะคะส่องลงพื้นนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีประโยชน์มากๆนะคะ ถ้าเราไปจอดรถในที่มืดนะคะ ก็จะเพิ่มแสงสว่างให้เราได้ดีค่ะ ล้อตัวนี้นะคะจะเป็นล้อ 19 นิ้วค่ะ ด้วยแม็กลายที่สวยมากนะคะ แล้วก็เป็นดำด้านนะคะ แล้วก็เป็นสี silver ด้านเหมือนกันค่ะ และที่ข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีโลโก้ High Performance 2.3 ลิตรไว้ ให้ได้รู้นะคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่มี High Performance ค่ะ และด้านหลังนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นสปอยเลอร์นะคะที่สีเป็นสีเทานะคะ ประกายเหมือนกันนะคะ ที่จะเป็นสีเดียวกับกระจกข้างค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีความพิเศษอยู่ที่ปลายท่อด้านหลังอีกอย่างนึงค่ะปลายท่อด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นปลายท่อ 4 หัวนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็น Quad Exhaust Tip Silver Finish ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัย Multi Function นะคะ จะมีจอตรงกลางและจอที่นั่งหน้าคนขับค่ะ ภายในนี่ต้องบอกเลยว่าดูหรูหราและดูสปอร์ตนะคะ สมกับที่เป็น Mustang ค่ะ ตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะปรับโหมดนะคะ ต่างๆในรถของเราได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโหมดท่อนะคะ เราสามารถตั้งได้ว่าเราอยากจะให้ท่อเป็นเสียงเงียบ เป็นเสียงปกติ เป็นเสียงสปอร์ต หรือว่าเป็น race track นะคะ เราก็สามารถปรับเป็น quiet start ได้ เดี๋ยวเรามาลองกันที่สปอร์ตนะคะ นี่นะคะจะมีความแตกต่างที่เสียงปลายท่อนะคะ เดี๋ยวเราลองไปที่ race track นะคะ เราสามารถนะคะที่จะปรับโหมดการขับขี่ของคันนี้ได้นะคะถึง 8 โหมดเลยทีเดียวค่ะ โดยใช้ปุ่มตัวโหมดตรงนี้นะคะ ด้านฝั่งซ้ายนะคะ ตัวนี้นะคะและตัวนี้นะคะเมื่อเราปรับนะคะจะขึ้นที่หน้าจอกลางนี้ค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะเป็นโหมดขึ้นหิมะนะคะ snow หรือว่าฝนตกนะคะ snow and wet นะคะ ตัวนี้เป็นโหมดปกตินะคะ แล้วก็เป็น Sport Plus ค่ะ เป็น Race Track นะคะ เป็น Drag Strip ค่ะ นี่นะคะ สามารถปรับได้หลายโหมด หลายแบบและหลายสไตล์มากๆนะคะสำหรับการขับขี่คันนี้ค่ะ ซึ่งหน้าจอด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นหน้าจอ LED ทั้งหมดค่ะ เพิ่มความหรูหราและเพิ่มความไฮเทคนะคะ ให้ดูดีมีสไตล์และมีระดับมากๆค่ะ ส่วนพวงมาลัยนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ที่มีฟังก์ชันหลายแบบไม่ว่าจะเป็น Cruise Control การรับโทรศัพท์ Navigation นะคะ แล้วก็ปรับโหมด ปรับเพลงนะคะ เสียงขึ้นเสียงลงนะคะ ตรงนี้สามารถปรับเพื่ออำนวยความสะดวกของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้นะคะด้านหน้าจะเป็น2 seater นะคะ ที่นั่งกันสบายมาก ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น seat ที่เล็กลงนะคะ แต่ก็ไม่ได้เล็กถึงขนาดนั่งไม่ได้นะคะ จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่า seat ข้างหลังเนี่ยก็ยังสามารถที่จะนั่งได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะจะต้องบอกเลยว่าเป็นนิยามของคำว่าสปอร์ตที่แท้จริงเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ และนี่นะคะก็เป็นกุญแจรถนะคะที่มากับ Mustang คันนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะมีความ สปอร์ตขึ้นนะคะ แล้วก็มีความ chunky มากขึ้นนะคะ ก็คือต้องบอกว่าใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะคะ จากตัวเก่านะคะ สำหรับราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 3,750,000 บาทนะคะ ต้องบอกเลยว่ามากับของแถมที่ครบครันแน่นอนค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ หรือว่าจะทัก inbox เข้ามานะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Mustang EcoBoost 2.3 High Performance คันนี้ได้เลยค่ะ
เปิดประตู เปิดประตู